หาที่ลงทานเนอร์ ผู้ใหญ่สมจิตมาก่อ ครับขยับเข้ามาเนาะ ตอนนี้เขาก็จะได้ออมทางทิศตะวันตกนะครับวิหารเนาะ เขาออมไปตั้งพุ่นนะครับ งามเปิดฟอดเป็นจังหวัดสากลนี้นะ
นั่นหายคนรอ
ครับ เพราะจังหวัดสากลนี้นะครับเอามันแปลกตาเขานะครับพี่น้อง เนี่ยผมถึงบอกว่าขบวนเหมือนกันแต่บอกเหมือนกันนะครับ ขบวนเหมือนกันฟอดเหมือนกันแต่บอกเหมือนกันนะครับ คนละท่าคนละลีลานะครับการฟอด นะครับ การฟ้อนรำล้านนาเฮามันมีหลายแบบพี่น้องที่เขาจะประยุกต์ขึ้นมาใช้ได้นะครับ ในโอกาสวันนี้ลงทานมีสัพพะอาหารหลายอย่างนะครับยกเว้นไก่เจไม่มีกินเด้
ปลา FC ปลา FC บ่
อนะครับเนาะ นะครับวันนี้เขาหวังกันพี่น้อง ขบวนแห่เข้าหมดแล้วเวลาเที่ยงวันเขาก็จะได้นะครับ
โอ้
ในสื่อห้องแล้วนะครับเสียงที่เด่นแปรห้องแล้วก็จะได้เริ่มรำวงนะครับณเวลาเที่ยงวันซื้อบัตรเหมาเคาน์เตอร์นะครับบัตรละ100
เดินเร็วอย่ามาเลยทายผมหมดตันเนี่ย โอ้โห
บาทนะครับเนาะ
เล่นเร็วแกนี่ลุงหนาน
ในโอกาสวันนี้รำวงยอดยุคคณะลิงในมิวสิกนะครับดังในเนาะครับเนาะ
โอ้โห ทายผมหมดตันเนี่ ย ซ้ำมับมับ
วันนั้นเล่นวัดตามตรงนะครับเขาก็เอาวงเปิดเนี่ยนะครับ
ทายหมดตันกะ โอ้โห
วงอันระดับหนึ่งในเมืองแปะนะครับเสียงกว้างพี่น้อง
ครับผู้ใหญ่ครับ
สถิตภาคเหนือเนาะครับเนาะ
เล่นอย่า
รูปแบบรำวงย้อนยุคนะครับติดอันดับหนึ่งนะครับเนาะของภาคเหนือเฮานะครับมีการมีงานติดต่อเปิดได้นะครับคณะริกในมิวสิกนะครับเนาะ
ไปหมดสี่ห้าไว้อ่ะ
รำวงร่วมสมัยนะครับระบบดิจิตอลตึงนั่นพี่น้อง ครับพ่อหลวงแม่หลวงถ่ายรูปด้วยกัน พระศรัทธาวัดผาบอกนะครับเนาะ วันนี้นะครับ ครับเชิญครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวโรงทานมีได้นะครับเนาะ ผู้ใหญ่ชยันบอกว่าเต็มที่เลยนะครับวันนี้ นะครับพอเปิดสไปกระเป๋าด้วยปิดดาวเหย วันนี้เขาจะได้ม่วนกันนะครับพี่น้อง โรงทานอาหารสปะหลายอย่างนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ใหญ่ลันกันเนาะบันปงนะครับ ถือป้ายเดียวเลยนะครับเนาะปะโถ หาที่ไหนจะปะแฮงพี่น้อง นะครับเบอร์หนึ่งได้แน่บัตรรำวงแน่นอนนะครับแจกแล้วเนาะนะครับ ผู้ใหญ่เขาก็จะได้ร่วมกัน ครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะเก็บธงเฮียเดอร์นะครับเก็บธงเก็บป้ายนะครับเนาะเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ถ่ายรูปไว้เฮียเดอร์ นะครับคณะสถาวัดบ้านปงนะครับการนำไปนอกนะครับเนาะ ท่านผู้ใหญ่นะครับเนาะผู้ใหญ่ เทียนกันทรันผู้ใหญ่บ้านปงหมู่3ผู้ใหญ่นครปัญญาสาผู้ใหญ่บ้านสีใจหมู่8นะครับเนาะพร้อมโดยสมาชิก พร้อมโดยนะครับเนาะผู้ช่วยพร้อมโดยสมาชิกสอบตนะครับเนาะ ไปนอกและกลับไปในนะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูสิริสุเมธากรรองเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าอาวาสวัดตาปงนะครับ วันนี้ม่วนกันนะครับพี่น้องศรัทธา วันนี้ใหม่พระมานี่จะลุกเป็นไฟนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ วันนี้หลังจากขบวนแห่เข้าหมดเลยเขาจะได้รับชมนะครับน้องการฟ้อนรำตีในตีนาอุโบสถนะครับหน้าวิหารนี้นะครับน้องฟ้อนรำนะครับ วันนี้งามนะครับพี่น้อง ศรัทธาบ้านโพทองว่าอย่างมาฟ้อนงามปัจจัยนะครับ แม่บ้านบ้านโป่งนี่ฟ้อนงามนะครับเนาะวันนี้นะครับ เป็นว่าดีอกดีใจนะครับนะ แม่บ้านบ้านโพทองไม่พม่าเปิดดีอกดีใจเนาะ นะครับ มาหันแม่บ้านบ้านโป่งเปิดพ่อ รำนะครับดีใจขนาดนะครับ วันนี้นะครับเนาะเป็นโอกาสที่โมเฮา ได้ร่วมกันนะครับ ได้ร่วมมิตรสัมพันธ์ไมตรีจิตโดยกัน รวมโม นะครับด้วยความสามัคคีนะครับเนาะ เข้ามาสู่ในเขตวังแก้วตั้งสาม วัดไมพม่าที่นี่นะครับ วัฒนธรรม
นะครับ
นะครับ
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กันเด้อครับพี่น้อง เข้าไปดูใน YouTube อิมเสกสรรขวดทองขึ้นนะครับ ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ